เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เราก็จะมา โอ้ยเฮียร้อน เอ่อเราก็จะมาจัด tier list perk นะครับ จากที่มีคนขอกันมาเนิ่นนานนะครับ มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากได้เอ่อให้จัด tier list perk ให้ด้วยนะครับ ซึ่งแม่งเยอะมากๆเลยนะ ก็ โอ้โห เห็นแล้วก็เหนื่อยเลย <laughs> นี่ยังไม่ได้ลากไปสักอันเลยนะ แค่เห็นก็เหนื่อยละ เดี๋ยวเราจะมาจัดกัน เอาแบบว่า เอ่อ อิงตามการใช้งานจริงนะครับ แบบว่าโอกาสได้ใช้แล้วก็ ประสิทธิภาพของ perk นะ ว่า โหมันมันมันอิงมันอิงอาจจะอิงค่อนข้างลำบากว่ะ เพราะว่าแบบบางตัว perk นั้นดี บางตัว perk นี้ดีอย่างเงี้ย เออเราจะอิงโอกาสได้ใช้ด้วยละกัน เราจะคำนึงถึงโอกาสที่จะได้ใช้เป็นหลักนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ใช้มันมีส่วนสำคัญในการใช้ perk นั้นนะ ถึงแม้ว่า perk นั้นจะดีขนาดไหนก็ตามแต่ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้มันมันก็จะไม่มีค่านั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เอาจริงๆก็อาจจะไม่ได้นานมากเท่าไหร่หรอก เรา คือ perk หลักๆที่มันดีๆ เราก็จะลากขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนเลยนะครับ โอเค ไป
A few moments later.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเอาแบบเราเลือกอันดีๆขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา จัดสรรปันส่วนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวล่านี่ก็ดี ของเล่นก็ดี นะครับ จุดโทเทมนี่ก็เล่นเซตโทเทมมันก็ดีอะเนาะ เอาไว้ขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนนะครับ อันไหนดีๆเราจะเอาขึ้นมาไว้ข้างบนไว้อยู่โซนโซนข้างบนก่อนนะ น่าจะ ประมาณนี้นะ อันเอ้ยนี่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 ทึบเครื่องออร่าครับดี โอเค น่าจะประมาณนี้นะอันดีๆที่น่าจะแบบอยู่บนบนเอาไปแปะไว้ก่อนนะครับโอเค เราจะมาเอ่ออธิบาย perk นะครับแล้วเดี๋ยวจะจัดจัดกันด้วยนะโอเค perk ที่ผมเอาขึ้นมาเนี่ยเราจะเอา S กับ A ก่อนนะ S นะครับที่ผมแปะไว้ตอนนี้นะก็คือจะมีอันนี้นะครับเป็น perk เสาขาวแขวนระเบิดนะครับของตัวอีกานะหรือว่า The Artist นะครับผมอันนี้เป็น perk ผมว่าน่าจะเป็นดีที่สุดแล้วนะใน perk ถ่วงเกมแล้วก็ต้องอยู่ tier S แน่นอนนะครับแขวนระเบิดเพราะว่ามันเป็น perk ที่ใช้งานง่ายแล้วก็ เอ่อมันไม่ต้องอะไรเยอะก็คือแขวนแล้วเครื่องมันก็จะลดไปเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าต่อมาจะเป็น perk เอเลี่ยนนะครับอันนี้ perk เปิดตู้แล้วจะ เอ่อคนที่อยู่ในเสียงหัวใจจะเอ่อกรีดนะครับแล้วก็ติดตาบอด นะ อ่าอันนี้เป็น Deadlock นะครับของตัว Cenobite นะครับอันนี้ของเอเลี่ยนนะ Xenomorph อันนี้ของ Cenobite นะครับเอ่อทุกครั้งที่เราปั่นเครื่องเสร็จเครื่องที่ปั่นไปเยอะที่สุดเครื่องต่อไปจะโดนล็อกสามสิบวินะครับ อืมอันนี้ทืบเครื่องแรงของตัวตลกก็ทืบเครื่องแล้วจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ปั่นเราปั่นไปนะครับปั่นไปร้อยปั่นไปปั่นไปเกือบร้อยก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยปั่นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะลด ปั่นไปครึ่งนึงก็จะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราปั่นไปนะครับอันนี้ก็เก้าวินะก็คือเห็นคน เอ่อตอนต้นเกมแล้วก็ จะ เพิ่มเวลาให้กับ add-on หรือว่า perk อื่นที่มันเป็นการอ่านออร่านะครับเป็นสิบเอ็ดวินะก็คือสมมติใส่ perk นี้ไปมันเก้าวิใช่ไหมแต่ว่ามันจะเพิ่มอีกสองวิก็จะเป็นสิบเอ็ดวินะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นทืบเครื่องออร่าอย่างเงี้ยกี่วิก็จะเพิ่มไปอีกสองวิประมาณนั้นนะครับแล้วก็ perk มา perk ต่อมาเป็น perk perk Save the Best นะครับก็คือเช็ดเลือดไวตีคนที่ไม่ใช่ขายมุมก็จะเช็ดเลือดไวอะไรประมาณเนี้ยเออนี่ล็อกเครื่องนะครับอันนี้กั้นสวิตช์กั้นแขวนแล้วกั้น กั้นประตูตอนท้ายเกมนะครับเปิดไม่ได้นะครับอันนี้สวิตช์คนตายก็แขวนแล้ว ทุกครั้งที่เราแขวนเซอร์แล้วเครื่องไหนที่ปั่นอยู่แล้วปล่อยมือก็จะล็อกนะครับอันนี้เปิดตู้ออร่าก็เปิดตู้ออร่านะครับของเล่นนี้แขวนแล้วจะ คนที่ลงมาจากเสาจะติด สถานะไม่รู้ตัวนะครับจนกว่าจะไปแกะโทเทมตัวเองออกนะครับอันนี้ปั่นแล้วตาบอดกับหมดกำลังอันนี้ทืบเครื่องออร่านะครับทืบเครื่องแล้วก็จะเห็นคนในระยะที่เราทืบนะ เออระยะจากตัวเราอะที่เราทืบนะครับแล้วก็อันนี้เอ่อโหเหี้ยแม่งเยอะว่ะ เอ่ออันนี้แขวนแล้วจะติดหัวหมูนะครับถ้าเกิดฮิวเสร็จจะฮิวช้าใช่ไหมฮิวเสร็จก็จะปั่นไฟช้านะครับอันนี้ perk ง้างตีนะ นะครับของตัว The Twins อันนี้ของ Cenobite อันนี้จุดโทเทมนะครับอ่าของตัว The Artist นี่กั้นหน้าต่าง อันนี้แมงมุมเก็บเพิ่มเพิ่มเก็บอ่าไล่ล่าขายมุมแล้วก็ทิ้งแล้วก็จะได้ speed เพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็บาร์บีคิวนี่แขวนก็เห็นคนระยะไกลนะครับ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราอ่าจัดจัดดูก่อนนะครับอืม ผมว่าที่ผมวางไว้ตรงนี้ดีหมดเลยเว้ย ใช้ง่าย ใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้ดี นะ ผมจะเน้น perk ที่มันใช้งานง่ายเป็นหลักนะแบบว่าแบบไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรกับมันเยอะไม่ต้องมีเงื่อนไขในการใช้มันเยอะแบบว่าใช้ได้ง่ายๆเลยอ่ะอันนี้แขวนแล้วก็ได้ใช้นี่แขวนแล้วก็ได้ใช้นี่เปิดตู้แล้วก็ได้ใช้เนี่ยผมว่า perk พวกเนี้ยมันใช้งานง่ายครับแล้วมันดีผมก็จะให้อยู่บนๆนะแล้วก็เอออิงจากตามอิงจากการใช้งานเนี่ยพวกนี้มันใช้งานได้เลยอ่ะมันไม่ต้องอะไรเยอะเนี่ยเก้าวิเริ่มมาถึงก็ใช้ได้เลยมันใช้งานง่ายอ่ะ เออผมจะเน้นพวก perk ใช้งานง่ายไว้บนๆหน่อยนะ นะครับ เสาซีโนไบ ง้างตี จุดโทเทมจุดโทเทมนี่ คือให้ผมให้อยู่ตรงนี้เพราะว่ามันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเล่นเซตโทเทมอ่ะมันจุดแล้วมัน มันดีอ่ะเออเซอร์มันจะต้องเสียเวลาไปแกะใหม่อีกรอบหนึ่งครับแต่อาจจะต้องเล่นเป็นเซตโทเทมด้วยนะ อ่า โทเทมกั้นไม้นี่ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่มันอยู่ที่ด่านด้วย อันนี้คือโทเทมกั้นไม้นะตีแล้วจะกั้นไม้นะครับ มันอยู่ที่ด่านด้วยอ่ะมันแบบว่าถ้าเกิดมันมีไม้อยู่ คือปกติเราโดนตีเราจะฉีกไปไม้ไกลๆอยู่แล้วเราไม่จะไม่เล่นไม้เดิมถูกปะล่ะเพราะฉะนั้น perk นี้อาจจะดีแค่บางด่านนะครับ อาจจะดีแค่บางด่านไว้ตรงนี้ละกัน โอเค Nurse Calling Nurse Calling ไว้นี่ก่อนละกันครับ อันนี้ที่นี่ห่วยครับห่วย Bitter Murmur ปั่นเสร็จแล้วเห็นออร่านะครับอันนี้ อันนี้เออผมลืมบอกไปเอ่ออันนี้แบกแล้วเดินไวนะครับอุ้มแล้วเดินไวอันนี้คือ ผมอธิบายทุก perk แล้วใช่ป่ะอันนี้จุดโทเทมก็จุดโทเทมก็จะมีแตกต่างกันไปนะอันนี้กั้นหน้าต่างนะครับข้ามหน้าต่างแล้วก็จะกั้นอันนี้เก็บ อธิบายไปแล้วใช่ไหมอันนี้ง้างตีก็คือทุกครั้งที่เขาปั่นเสร็จนะครับผมลืมอธิบายเลยทุกครั้งที่เขาปั่นเสร็จเราจะได้สอง stack นะครับต่อหนึ่งเครื่องเราจะง้างตีไกลขึ้นประมาณแปดสิบหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไม่แน่ใจน่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือง้างตีไกลปกติเราง้างตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกปะก็จะเพิ่มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือง้างตีไกลมากนะ เอออันนี้อธิบายหมดแล้ว Nurse Calling ก็เกิดถ้าเกิดเขาฮิวในระยะยี่สิบแปดเมตรมั้ง ไม่แน่ใจน่าจะสักยี่สิบแปดเมตรหรือสามสิบสองเมตรนี่แหละก็จะก็จะเห็นออร่านะครับถ้าเขามี perk บิดเบือนนะ เดี๋ยวอันไหนจำไม่ได้อาจจะต้องเปิดโพยนะแต่อันนี้ยังจำได้อยู่นะครับอันนี้เลือดเอ่อเลือดเลือดเห็นชัดนะครับของ Wind Walk ห่วยนะครับกั้นประตูนี่ ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะเออผมให้อยู่ E แล้วกันอาจจะไม่ถึง F อาจจะถึง E คืออันไหนที่อยู่ F นี่คือแบบ perk ผมใช้คำว่า perk ขยะเลยนะแบบว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะโอกาสได้ใช้มันน้อยมากๆนะครับทืบไม้ไวนี่ดีนะครับทืบไม้ไวนี่ดีผมว่าดีใช้งานง่ายทืบไว นะทืบไม้ไวของ Trapper นะครับ อ่านี่เห็นเลือดชัดใช่ไหมกวางเห็นคนนอนนี่อยู่ในเกณฑ์ขยะเออกลืนกินนี่ใช้งานยากครับใช้งานยากต้องเส้นเซตโทเทม เออใช้งานยากผมก็จะให้อยู่ท้ายๆหน่อยนะแต่ว่าดีนะถ้าเกิดได้ใช้งานจริงๆนะอันนี้ดีนะครับอันนี้คือ perk ของ The Hack นะคือทุกถ้าเกิดเราช่วยเอ่อเราแขวนแล้วเราเอ่อออกจากเสาระยะหนึ่งนะครับไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลระยะเท่าไหร่แล้วเรามีคนมาช่วยอย่างเงี้ยเอ่อครบสามครั้งเราจะตีทีหนึ่งนอนนะครับตีทีเดียวนอนเลยนะถ้าเกิดเราช่วยแต่โทเทมต้องยังไม่แตกนะถ้าเกิดช่วยครบห้าครั้งแล้วเราอยู่ไกลเสาอ่ะก็จะโมลิได้เลยนะครับ อันนี้เสียงหัวใจดังนะครับเพิ่มแต้มไล่ล่าเอ้ยเพิ่มแต้มเพิ่มแต้มพลัง killer ขยะนะครับผมห่วย
Seventy-two hours later.
Insidious perk ห่วยนะครับไอหย่อยก็ใช้ไม่ได้แล้วด้วยเฝ้าก็ดิ้นหลุด hook ได้นะครับ perk ขยะ เอ่อ Iron Grasp อืมไว้ตรงนี้นะ Iron Grasp นี่ก็อยู่ในเวเว perk ขยะ มันไม่ค่อยได้ใช้อะ มันไม่ค่อยมันใส่ไปเพื่ออะไรอะมันแค่มันดิ้นยากขึ้นสองทีอะผมว่าก็ อย่าใช้อะผมว่าไม่ดีอะเออแล้วก็การการ perk มาได้แต่ผมว่าไม่ค่อยไม่ใช้อะไม่ดีทุบให้ตาย นะครับทุบให้ตายนี่ต้องเล่นสายตีนอนนะครับอาจจะต้องเล่นแบบ เล่นกับ perk อื่นอะทุบให้ตายนี่คือตีล้มแล้วไม่ถ้าเกิดคนที่เขาอยู่ไกลเกินระยะสิบหกเมตรเขาจะไม่เห็นออร่าคนนอนนะครับก็คือแบบต้องเล่นสายตีนอนนะอันนี้ ใช้ยากนิดนึง Lightborn นี่ก็ E แล้วกันกันไฟฉายได้แต่ก็ขยะอยู่ดีอะผมว่าอยู่ในเมผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะนอกจากจะเจอไฟฉายสี่คนเลยอย่างเงี้ยเหรอมันก็ใส่ไปมันไม่ค่อยคุ้มช่อง perk เท่าไหร่อะตามความคิดผมนะ ตัว Lightborn อะตาช่างนะครับตาช่างอันนี้คือถ้าเกิดเราแขวนแล้วแขวนแล้วเอ่อแขวนแล้วเราออกจากเสาแล้วมีคนมาช่วยครับคนที่มาช่วยอ่ะจะติดสถานะปลอดกำบังก็คือตีทีเดียวล้มนะครับอันนี้ใช้กับซาดาโกะได้ดีใช้กับ พวกตัวที่วับไปวับมาได้ดีแต่มันต้องแต่ Nurse อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะไบอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เพราะว่ามันพุ่งมัน blink ตีหรือพุ่งตีอย่างเงี้ยมันจะไม่ติดมันต้องตีพื้นฐานเท่านั้นนะครับโจมตีแบบกด เอ็ม วัน อย่างเดียวอะเมาส์หนึ่งอย่างเดียวอะถึงจะได้ อันนี้ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ โอเค No One นะครับอันนี้ perk เซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้ไอ้เหี้ยมันก็ดีอะนะมันเป็นเซอร์ไพรส์ท้ายเกมอะผมว่าอาจจะเซอร์อาจจะไว้เซอร์ไพรส์ได้ครับใช้งานง่ายด้วยนะครับส่วนไหนคนไม่ค่อยแกะโทเทมหมด map หรอกอันนี้เป็น perk กลางนะครับปั่นเสร็จแล้วก็ตีทีเดียวล้มผมอาจจะให้อยู่สัก C หรือ D นะ เออมันเป็น perk แบบ เซอร์ไพรส์อ่ะเออนะใช้งานง่ายครับเซอร์ไพรส์ นะอันนี้ ไอเชียนี่อะไรวะไอพวก perk เครื่องนี่แม่งมีหลายอันด้วยอันนี้น่าจะเป็น overcharge นะครับใช่อันนี้น่าจะเป็น overcharge ของหมอนะครับทืบเครื่องแล้วถ้าเกิดเซอร์มาแตะจะติด skill check นะครับถ้าเกิด จะมี skill check มาไวๆนะครับถ้าเกิดกดไปโดนเครื่องก็จะระเบิดแล้วก็ลดไป ตามเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีคนมาแตะเลยเครื่องก็จะลดเร็วมากนะครับมันจะ มันจะสตาร์ทปกติแล้วทืบเครื่องมันจะสตาร์ทลดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอันนี้มันจะสตาร์ทที่แปดสิบห้าแต่ถ้าเกิดภายในสามสิบวิไม่มีคนมาแตะมันก็จะสตาร์ทจากแปดสิบห้าไปจนถึงร้อยกว่าไม่แน่ใจร้อยเท่าไหร่นะครับก็อันนี้ใช้ได้อยู่ นะครับอันนี้ใช้ได้อยู่ต่อไป Ruin นะครับ Ruin โหเมื่อก่อน perk ที่ดีที่สุดนะครับ perk ถ่วงเกมที่ดีที่สุด ตอนนี้มันห่วยมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้ของ The Hack นะครับคืออันนี้ของเฟดดี้นะลืมบอกเลยเอ่อไอ้ Ruin เนี่ยเมื่อก่อนมัน ถ้าเกิดไม่มีคนมาแตะแผ่นแรกเลยนะแรกๆเลยถ้าเกิดปั่นไฟถ้าเกิดกด skill check ไม่โดนสามร้อยอะครับเครื่องมันจะช็อต อันนี้ดีมากนะแต่ถ้าเกิดโทเทมโดนแกะก็แตกก็เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันโดน nerf ไปแล้วครับเดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดปั่นไฟก็ไม่เป็นไรกด skill check โดนอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีคนมาปั่นต่อมันจะเครื่องปั่นไฟมันจะ ลดเองนะครับเออเมื่อก่อนนะสองร้อยเปอร์เซ็นต์ดีแต่เดี๋ยวนี้มันเหลือแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่ค่อยดีแล้วมันมันห่วยอ่ะเออใส่ไปก็ไม่คุ้มเป็นโทเทมโดนแตกไปก็ไม่คุ้มอีกอยู่ดีนะครับ อืม โอเคต่อไปหัวหมู หัวหมูนี่ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องอะไรเยอะเลยดีผมว่าดีผมว่า perk พวกเนี้ยดีมันใช้งานง่ายมันแบบว่ามันสารพัดประโยชน์อะลินตีแล้วเออมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโหเห็นผลอะไรขนาดนั้นแต่มันใช้งานง่ายไงแล้วก็แบบบางทีกับบางตัวมันดีอะไรเงี้ยจังหวะแบบ จังหวะท้ายเกมเหลือเครื่องเดียวแล้วเราโซนมีหัวหมูนี่คือลำบากมากนะเออใช้งานง่ายครับผมจะเน้นใช้งานง่ายไว้ข้างบนข้างบนเป็นหลักเลยนะ ใช้งานง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีอย่างเงี้ยหัวหมูอ่ะจะไว้ข้างบนครับใช้งานง่าย เออ คือ perk จะอยู่โซน E กับ F เนี่ยเยอะหน่อยนะเพราะว่ามัน perk มันส่วนใหญ่มัน perk หลอยถ้วยเยอะนะครับต่อไปเป็นเสียงกระซิบอันนี้คือเจ็บแล้วร้องดังนะครับอันนี้ดีกับอ่าลินใครชอบใส่จานเจแกชอบใส่นะเพราะว่าเสียงร้องมันจะดังขึ้นนะครับมันก็จะแบบเล่นชัวร์ขึ้นอะไรอย่างนี้นะผมก็ให้สักอยู่ตรงนี้แล้วกันมันอาจจะไม่ได้ขยะมากอะถ้าเกิดเอาจริงๆถ้าเกิดไม่มีตัวละครลินก็คือ perk ขยะเลยนะครับเสียงร้องดังผมว่าแม่งเลอะเทอะเออแต่ก็ลินได้ใช้ก็อ่ะไปตรงนี้หน่อยแล้วกัน ทานาโทโซโบรุเกียสโรโวเกียสราโวเกียนะครับผมเอ่อ perk นี้เมื่อก่อนแม่งดีมากเลยนะครับแต่วันนี้แม่ง perk หลอกเด็กอะ่ะผมว่าแม่งไม่ค่อยได้โหยมัน perk หลอกเด็กอะ่ะสองเปอร์เซ็นต์น่ะมันต้องเจ็บสี่อ่ะมันถึงจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือมันจะถ้าเกิดเจ็บคนนึงจะสองเปอร์เซ็นต์ใช่ปะสองสี่หก ใช่ไหม เออสองสี่หกแต่ถ้าเกิดครบเจ็บสี่คนเท่าไหร่มันจะได้โบนัสมาอีกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบเป็นเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ยเออแต่ว่าแม่ง perk หลอกเด็กอ่ะอืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอืมต้องอยู่ประมาณตรงนี้ไปแหละผมว่าไม่ค่อยดีอ่ะ เออ Tinkerer นะอันนี้ก็ เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผมว่านะเออ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะต้องเล่นเป็นแบบเซต jump scare ใส่ jump scare หรือเปล่าผมว่าไม่ค่อยดีอ่ะเฉยๆอ่ะนะครับอันนี้ perk ของ Trapper นะครับอันนี้ของ Hillbilly นะ Trapper อันนี้คือจะถ้าเกิดเรา survivor เสียงหัวใจเรา skill check มันจะเล็กลงนะครับ skill check แทงหลัง skill check ปั่นไฟอะไรพวกเนี้ยจะเล็กลงนะครับขยะนะครับผม การตีวืดนะครับขยะนะครับ <laughs> ผมใช้คำว่าขยะเลยนะเพราะว่ามันมันใช้ใส่ไป perk เดียวๆมันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะอันนี้คือมันอันนี้คือการตีพลาดนะเป็น perk กลางนะครับไม่ใช่ของ Wind Walk นะการตีพลาดก็คือตีแล้วจะเอ่อ ตีแล้วจะถ้าเกิดเราตีพลาดมันจะ cooldown เร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนั้น อืม Whisper Whisper ที่ผมว่ายังดีอยู่นะ เอาไว้ใช้หาคนได้นะผมล่าสุดผมไปใช้มาก็โอเคนะไม่แย่นะมันคือเรามันจะนับจากอ่านับไอ้ perk นี้ perk กลางครับ perk นี้ตั้งแต่ สองพันสิบหก เลยใช้นานมากแล้ว perk นี้คือมันจะนับอ่ มันจะเด้งแจ้งเตือนบอกเราครับถ้าเกิดมี sur อยู่ในระยะสามสิบสองเมตรนะครับ สามสิบสองเมตรหรือเสียงหัวใจน่าจะสามสิบสองเมตรนะตาม perk มั้งครับไม่แน่ใจเออ คือสมมุติเรายืนเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับแล้วเรายืนอยู่ตรงกลางใช่ไหมก็คือถ้าเกิด sur เข้ามาในระยะไหนทางทิศทางไหนก็ตามแต่ในวงกลมเนี่ยเออแล้วมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนเราอันนี้เอาไว้ใช้หา sur ได้นะครับเอออาจจะไม่ได้ดีมากแล้วแต่ว่าก็โอเคอะใช้ได้นะครับเออผมเคยผมไปใช้มาล่าสุดก็ไม่ได้แย่มากหา sur ได้แต่ว่าถ้าเกิดมันนับ sur บนเสาด้วยไงมันนับ sur บนเสามันนับ sur ที่ล้มด้วยนะครับ มันก็อาจจะใช้แล้วงงๆนิดนึงอาจจะต้องใช้ความเคยชินในการใช้นิดนึงนะ perk นี้นะครับโอเค ต่อไปเป็น Rancor นะครับความคับแค้นของลินเหมือนกันอันนี้เอ่อ อันนี้ถ้าเกิด เราเขาปั่นไฟเสร็จเราจะสามารถเอ่อตี sur ที่เป็นขายมุมแล้วก็ โมลีเขาได้เลยนะครับอันนี้ก็อันนี้โอเคอยู่นะเพราะว่าตอนปั่นเสร็จเราจะเห็นออร่าคนที่ไม่ใช่ขายมุมด้วยนะครับอันนี้ใช้ได้อยู่ ผมว่าอันนี้ใช้ได้อยู่นะครับเออใช้ได้ใช้ได้ไม้แตกนะครับไม้แตกก็ อันนี้คือต้องไอ้ที่ผมว่าแม่ง ขยะมันต้องเอาใช้กับกันตันอะ เออ เอาใช้กันตันนี่ก็ อืม ลงมานี่แล้วกันกันตันเออหรือว่ามันควรจะอยู่ด้วยกันปะเออไว้แม่งอยู่ด้วยกันเลยมันก็ไม่ถึงกับขยะอ่ะไว้อยู่นี่แล้วกันเออเอา ต้องใช้คู่กันนะครับจำเป็นต้องใช้คู่กันนะเนี่ยจำเป็นเลยนะครับเออเพราะว่าแบบคือถ้าเกิดไอ้กันไอ้นี่คือกระทืบไม้แล้วสองครั้งแล้วไม้ต่อไปที่เราโดน stun มันจะแตกแต่ถ้าเกิดไม่มีการตันอ่ะมันกว่าคือเราโดนตันแล้วก็เรายังเดินไม่ได้อยู่ดีถึงไม้จะแตกก็ตามแต่เถอะ นะโอเค ต่อไป ล้มร้องนะครับล้มร้องอันนี้ เอ่อใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะสัก E อ่ะไม่ก็ดีนะครับล้มร้องใช้ง่ายครับก็ตีล้มแล้วเซอร์ที่อยู่ในระยะเสียงหัวใจเราจะจะร้องนะครับจะกรีดขึ้นมาเออ
A few moments later.
ต่อไปอ่าอันนี้เอ่อประจุไฟฟ้าใช่ปะชื่อ perk อันนี้ตีล้มแล้วจะเครื่องระเบิดครับอันนี้ตีล้มแล้วคนที่อยู่ในเสียงหัวใจจะจะจะระเบิดเอ่อเครื่องเครื่องเครื่องเหมือนไฟที่อยู่ในระยะระยะจากที่ล้มอ่ะจะระเบิดสามสิบสองเมตรมั้งหรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้โอเคอยู่นะอันนี้ใช้งานง่ายแต่ว่าใช้ได้กับบางตัวนะครับเพราะว่ามันไม่มันไม่นับสมมติเอ่อฮิวบิลลี่เลื่อยอย่างเงี้ยไม่ได้หรือว่าไอหย่อยเลื่อยเดิร์ดบิงตีล้มอย่างเงี้ยไม่ได้เดอะไบพุ่งตีอย่างเงี้ยไม่ได้เออต้องแต่ถ้าเกิดวินวอล์กออกจากวินวอล์กได้นะลินออกจากเฟดอย่างเงี้ยได้ เออ แต่ว่าอะไรที่แบบหมู skill อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เออต้องเป็นการตีแบบพื้นฐานอะโจมตีพื้นฐานเท่านั้นแต่ว่าอันนี้ดีนะผมว่าใช้ได้เลย ใช้กับพวกตัวโดนหรือตัวตลกหรือตัวอะไรพวกเนี้ยมัน ถ้าเกิดเครื่องอยู่ใกล้กันนะผมว่าโอเคใช้งานง่ายตีตีล้มก็เครื่องก็ระเบิดให้เลยไม่ต้องไปกระทืบ เออ โอเคโอ้โหนี่คือที่สุดของความขยะเลยครับนี่คือ perk ที่ขยะที่สุดแล้วผมว่านะ อืม หรือเปล่าไม่ก็อันเนี้ยไอ้เหี้ยไอ้อันเนี้ยสองอันเนี้ย สองอันนี้อันนี้คือยุทธการกลยุทธ์ซันชินหรือยุทธการซันชินที่อะไรไม่รู้อันนี้คือเป็น perk ที่ทำให้ killer มองเห็นไม้ อืมเหมือน perk มองไม้ของเซอร์ครับ อืมขยะจัดนะครับอืมประมาณนั้น เอ่อโอ้ยเหี้ยเลย อันนี้อุ้มมือมังกรไว้นี่ ไปหาเองนะว่า perk ไหนทำอะไรได้นะครับอันนี้เออผมมันมันเยอะอะผมไม่ไหวแล้ววะนี่นานแล้วเนี่ยผมกลัวคลิปมันนานด้วยนะครับอันนี้ โทเทมไว้กับโทเทมแล้วกัน โอเค คนบ้าเก็บขยะ ทืบเครื่องอันนี้อยู่นี่คุมฝูงชนอันนี้ คุมฝูงชนอันนี้ก็ โดดหน้าต่างแล้วกั้นเลย เอ่ออันนี้เป็น perk totem มั้งใช่ปะ ผมว่าใส่กั้นหน้าต่างดีกว่าถ้าใส่อันเนี้ย มันโดนแกะโทเทมแล้วมันไม่ได้ใช้อะดิ ไม่ค่อยไว้นี่แล้วกัน เอ่อต้องแสงดาราครับต้องแสงดาราสักตรงนี้แล้วกัน ไม่แย่มัน มันใช้กับ ต้องแสงดาราคืออุ้มแล้วตีทีเดียวล้มนะครับอันไหนผมจะไม่ค่อยอธิบาย ไอ้เหี้ยทุกคนมันเยอะอธิบายผมได้ไหวเหนื่อยแล้วเนี่ย
Three thousand years later.
อุ้มแบกไว้ เกียง พวก perk totem นี่คือ เออผมอธิบายตรงกันก่อนนะครับพวกโทเทมพวกนี้คือมันดีนะที่อยู่ตรงเนี้ยมันดีแต่ว่ามันอาจจะต้อง combo perk totem หรือ combo กับตัวละครบางตัวนะครับผมเลยให้มันอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดความความสามารถของมันอย่างเดียวเนี้ยคือมันมันห่วยเลยเนี่ยการแก้โทเทมแตกอะไรเงี้ยคือมันก็มันต้องใส่กับโทเทมอ่ะเออผมเลยส่วนใหญ่แล้วโทเทมมันจะต้องมันจะผมจะเอามาไว้รวมๆกันตรงนี้นะเออยกเว้นบางอันที่แบบมันไม่ค่อยดีอย่างเช่นไอ้เคียโทเทมอันเนี้ยมันเลอะเทอะมันไม่ค่อยดีครับ เออหรือว่าโทเทมที่เป็น อ่าโทเทมกั้นไม้โทเทมกั้นไม้ไอ้เหี้ยตีแล้วกั้นไม้ผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อืม น่าจะประมาณนี้นะมีใคร ที่ดู stream อยู่เห็นด้วยไหม ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้นะ ทืบไม้ไวอันนี้คือผมอาจจะชอบใช้ส่วนตัวด้วยนะกั้นหน้าต่างผมไม่ใช้ไม่ไม่ชอบใช้นะแต่ว่ามันดีอ่ะเออ แต่อย่างทืบไม้ไวอย่างเงี้ยผมชอบใช้กับ perk เอเลี่ยนอย่างเงี้ยมันไล่แบบดุอ่ะเออแล้วก็มันอุ๊ย มันก็แล้วก็มันใช้งานง่ายด้วยนะครับ เออ หัวหมู ตีล้มเครื่องระเบิด ล้มร้อง อืม กลืนกินไอไอโทเทมตรงนี้อย่าไปอย่าไปใส่ใจมันมากนะมัน มันโดนแกะแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ใช้อ่ะเออแต่ว่าถ้าเกิด combo มันก็ต้องขึ้นไปอยู่บนบนเลยนะมันดีนะพวก perk totem อะ หลักๆผมเน้นผมเน้นใช้ง่ายมากกว่า เน้นใช้ง่ายและมีประสิทธิภาพอย่างไอ้กันตันไม้แตกนี่ก็ใช้ง่ายนะแต่ว่า เสียช่องไปสอง perk ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ปะล่ะการประตูนี่ก็ใช้ยากเครื่องติดนี่ก็ไม่จำเป็นทุบให้ตายนี่ก็ต้องเล่นแบบต้องเล่นแบบ set set perk อะโลหิตกังวานนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ระเบิดประทุที่มันก็ห่วยแล้วอันนี้ก็ใช้ยากอันนี้ก็ใช้ได้กับบางตัวอุ้มมือมังกรก็ทืบมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เห็นปะคือผมจะเน้นหลักๆที่อยู่ข้างบนอ่ะจะเน้นใช้ง่ายเนี่ยทืบเครื่องออร่าได้ใช้เลยเห็นปะหัวหมูได้ใช้เลยแมงมุมเก็บปุ๊บได้ใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าอาจจะเก็บได้แต่ว่า อาจจะอาจอาจอาจจะลงมาอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่ผมชอบแมงมุมอ่ะผมอาจจะเล่นไมเคิลบ่อยหรือว่าเล่นผมเก็บแมงมุมได้บ่อยอ่ะผมก็เออใช้มันก็ดีอ่ะ เออพวกนี้ก็จะใช้งานง่ายขึ้นมาจากข้างล่างหน่อยอุ้มแล้วติดปอดกำบังอุ้มแล้วล็อกเครื่องอีกาเนี่ยผมจะเน้นผมจะเน้นเน้นเล่นแบบว่า perk อันเนี้ยอันนี้คือตีแล้วโดดไม้แตกไงใช้ง่ายเห็นปะอันนี้พวกโทเทมบาร์บีคิวแขวนได้ใช้เลยอุ้มได้ใช้เลยเห็นปะผมจะเน้นแบบว่าใช้ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพอย่างไอ้ข้างล่างบางอันก็ใช้งานง่ายนะแต่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เออ เออนี่ปั่นระบบกำลังก็คือดีครับ ปั่นระบบกำลังนี่ปวดมากนะพวก perk สามเปอร์เซ็นต์นู่นนั่นนี่โน้นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่ได้ใช้เออปีนสปินอะไรอย่างเงี้ยเออ พวก perk ที่แบบมันโดนมันโดนมันโดนคุมกำเนิดอะพวก perk พวก perk เอ่อ perk perk จุก perk หนีอะโดน perk เนี้ยคุมกำเนิดครับ ใช่ดี อาจจะมีสลับกันบ้างสักอันสองอันน่ะแต่ว่าคร่าวๆอ่ะผมว่าประมาณนี้นะอันนี้คือ tier list perk ในความคิดผมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิด อยากได้ของเซอร์ก็ คอมเมนต์บอกไว้นะครับหรือว่าอยากได้ add-on ของ Killer ก็คอมเมนต์บอกไว้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีมาทำ add-on Killer ด้วยนะครับ add-on Killer พวก add-on แดง add-on ม่วงอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่ add-on มันเยอะอาจจะต้องเป็น add-on แดงอย่างเดียว หรือยังไงเดี๋ยวลอง ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับนะส่วน ตัว tier list perk ก็ ผมว่า ประมาณนี้แหละอืมอันนี้คือเป็น ความคิดเห็นผมส่วนตัวนะครับส่วนตัวเลยนะ เออบางคนอาจจะไม่ชอบหรือ ยังไงก็ แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้คือความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะครับส่วนตัวเออผมมั่นใจว่า ไอ เอส เอ บี เนี่ย เอส เอ บี ซี เนี่ย ผมมั่นใจว่าทุกคนเจอ perk พวกนี้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่เล่นนะครับ ถูกไหม ยังไงก็เจอเนี่ย perk ตรงเนี้ยเจอแน่นอนครับอืม น่าจะ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ คลิปนี้นะก็ Tier List Perk Killer ทำให้แล้วนะครับใครอยากถ้าอยากได้ของอยากได้ของเซอร์ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วก็อยากได้ของเอ่ Add-on Killer ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ อืม แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยว เดือนนี้จะมีทำ คิว แอนด์ เอ ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะตัดลงเร็วหน่อยแล้วกัน เอ่อ ใครอยากถามอะไรก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวผมจะไป นั่ง เอ่อ ไม่ใช่นะ ผมจะมาจะมี มีไปกินข้าวกับเพื่อนตอนมัธยมนะ แบบเป็นเพื่อนสนิทผมนะครับ ใครอยากถามอะไรก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นคลิป vlog นะครับ แล้วก็อยากถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับ เอาแบบว่า ไม่ลามปามเกินไปแล้วกันนะ เออ ถามแบบ ไม่แบบละลาบละล้วงขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ถามแบบถามเรื่องตอนเรียนอะไรเงี้ย ถามได้นะครับ ใครอยากถามอะไรก็ถามไว้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัว Dead by เอ้ยไม่ใช่ตัว Killer เอ่อ Perk Killer Tier List นะครับ สองพันยี่สิบสาม ประมาณนี้ ใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ละกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ perk ทั้งหมด ใครที่ ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ อืม อันนี้คือความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผม เจอกัน เฮียเอ้ย เหนื่อยผาย